มองเห็นความสำคัญของศีลธรรมเพิ่มขึ้น คนที่จะมองเห็นความสำคัญของศีลธรรมได้ ต้องเป็นคนมีสติปัญญา คนที่จะมองเห็นว่าศีลธรรมมีค่ากว่าทุกสิ่งทุกอย่างใดๆในโลก คนนั้นยิ่งมีสติปัญญา เพิ่มขึ้น สูงขึ้น ศีลธรรมเท่านั้น ทำให้จิตใจ มีความร่มเย็นเป็นสุขได้ ถ้าหากว่า จิตใจไม่มีศีลธรรม ไม่มีโอกาสที่จะได้สัมผัส ความสุขความร่มเย็นได้เลย คำว่าสีเลนะสุขติงยันติ จิตใจที่ เป็นศีลเท่านั้น จึงจะได้รับความสุข หรือจิตใจ ที่เป็นศีล จึงจะมีความสุขภายในจิตในใจได้ ศีลในที่นี้ หมายถึงใจที่มีความสำรวมดีแล้ว คำว่าสำรวมใจ สำรวมใจ ใจที่สำรวม ไว้ดีแล้วนั่นละเป็นศีล ใจที่สำรวม ดีแล้ว นั่นละ ใจดวงนั้น เป็นใจที่มีความสุข เป็นความสุขโดยธรรมชาติ ไม่ต้องมีอะไรไปเสริมไม่ต้องมีอะไรไปเพิ่มไปปรุงไปแต่ง เป็น ความสุขขึ้นในใจที่มีศีลเป็นศีลนั้น ไม่ต้องไปขอ ไม่ต้องไปสมาทาน ไม่ต้องไปอาราธนาที่ไหน เป็นศีลขึ้นที่ใจ ใจที่เป็นศีล ใจที่มีศีล ใจมีความสุข จึงว่าศีลธรรมเท่านั้นทำให้ มีความร่มเย็นเป็นสุข ใจที่มีความสำรวมไว้ดี สำรวม ดียิ่งยิ่งขึ้นไป กลายเป็นสมาธิขึ้นมา ในเมื่อ ใจเป็นสมาธิ ใจยิ่งมีความสุขยิ่งขึ้น ใจจะเป็นสมาธิขึ้นได้ ต้องอาศัยความสำรวมใจเอาไว้ให้ดี ใจที่ไม่มีความสำรวม ใจที่ปล่อยใจ ไม่มีโอกาสที่จะเป็นสมาธิได้ ใครต้องการให้ใจเป็นสมาธิ ให้สำรวมใจให้มาก ให้รักษาศีลให้มาก ศีลก็คือความสำรวม รักษาใจไว้ให้ดีนั่นเอง ในเมื่อมีการรักษาใจไว้ให้ดี รักษาใจไว้ให้ดี ใจที่รักษาไว้ให้ดีนั่นแหละ กลายเป็นสมาธิขึ้นมา ไม่ใช่ใจดวงอื่นเป็นสมาธิ ใจของเราดวงนี้ล่ะ ดวงที่ วุ่นวาย ดวงที่ไม่สงบ ในเมื่อเรามีความสำรวมรักษาไว้ให้ดี สำรวม รักษาไว้ให้ดี สมาธิธรรมก็จะเกิดขึ้นในใจของเราดวงนี้เอง สมาธิไม่ใช่คำพูด สมาธิไม่ใช่อยู่ใน ตัวหนังสือในตำรา สมาธิอยู่ที่ใจที่มีความสำรวมดี สติเป็นธรรมเครื่องสำรวม ศีลจะสมบูรณ์ก็อาศัยสติธรรม สมาธิจะเป็นองค์สมาธิธรรมก็ต้องอาศัยสติธรรม มีสติสำรวมใจให้มาก สำรวมใจให้มาก จนกระทั่งใจของเราสำรวมไว้ ดีแล้วมีความ แน่วแน่ และมีความใสความเย็นขึ้น ภายในใจของเรานี้ ใจมีความใสใจมีความเย็นเพราะใจไม่ส่งไปเกี่ยวข้องกับ ของร้อนทั้งหลาย สำรวมไว้ดีสำรวมไว้ดีใจของเราไม่มีโอกาสที่จะออกไปเกี่ยวข้องภายนอก อารมณ์ภายนอกอารมณ์ทั้งหลายพระพุทธเจ้าท่านว่าเป็นของร้อน พระพุทธเจ้าว่าเป็นของร้อนก็เพราะร้อนจริงๆใครจะรู้หรือไม่รู้ก็ร้อน ใจของเราออกไปเกี่ยวข้องใจของเราก็ร้อนจึงไม่มีความร่มเย็นเป็นสุข เราสำรวมไว้ให้ดีเราสำรวมไว้ดีไม่ให้ใจของเราออกไปเกี่ยวข้องกับอารมณ์ของร้อนทั้งหลาย ใจของเราก็เย็นนี่ แล้วก็ให้สำรวมให้แน่วแน่อยู่ใกล้ใจที่เย็นนี้ ในเมื่อสำรวมแน่วแน่อยู่ใกล้ใจที่เย็นนี้ได้สมาธิก็จะเป็นขึ้นที่ใจที่มีความแน่วแน่และมีความใสความเย็นใจ ที่ใสที่เย็นอันนี้เป็นอารมณ์ เป็นอารมณ์มีความแน่วแน่อยู่เป็นอารมณ์เดียวนี่ ในลักษณะนี้เรียกว่าใจของเราเป็นสมาธิคือมีความแน่วแน่อยู่ภายในใจความสุข อันเกิดจากสมาธิธรรมก็แสดงออกมา มีความเย็นมีความเบิกบานมีความเบาภายในจิตในใจของเรา และมีความสว่างปลอดโปร่งในจิตในใจของเราลักษณะขององค์สมาธิธรรมเป็นอย่างนี้ จึงว่าสติเป็นธรรมที่มีความ สำคัญมีเป็นธรรมที่มีความจำเป็นทุกระดับ อยู่ในขั้นรักษาศีลก็ต้องอาศัยสติ เป็นธรรมเครื่อง คุ้มครองจิตใจใจของเราจึงสามารถรักษาศีลให้บริสุทธิ์ได้ ส่วนใจของเราจะเป็นสมาธิก็ต้องอาศัยมีสติสำรวมมีสติระมัดระวังมีสติคุ้มครอง นี่สำรวมใจของเราไว้ให้ยิ่งสำรวมใจไว้ให้ดี ในเมื่อความสำรวมพอตัว ใจของเราก็เริ่มอยู่กับที่มีความสงบแน่วแน่ขึ้นมา ใจของเราปลอดภัยจากของร้อนใจของเราก็เย็นใจของเราปลอดภัยจากอารมณ์ใจของเราก็ปลอดโปร่ง ใจของเราก็ว่างเบา เพราะอารมณ์มันรุงรังอารมณ์มันหนักใจของเราปลอดภัยจากอารมณ์ใจของเราก็เบาใจของเราก็ปลอดโปร่งไม่วุไม่รุงรัง จึงว่าต้องการให้ใจของเราได้รับความสงบอันเกิดจากศีลธรรมเป็นเหตุให้พากันมีความระมัดระวังจิตใจของเราไว้ให้ดี เดินก็ให้มีสติใน ในการ ในขณะเดินนั่นนั่งก็ให้มีสติในขณะนั่งอยู่ในอิริยาบถใดก็ให้มีสติคุ้มครองจิตใจของเรา ใจของเราก็เริ่มเคยชินในการที่อยู่ อยู่อย่าง อยู่กับที่ <coughs> ใจของเราก็เริ่มมีความคุ้นเคยอยู่กับความสงบของใจ <coughs> ในเมื่อเริ่มมีความคุ้นเคยเข้าใจของเราก็เห็นประโยชน์ เห็นความสำคัญว่าความสงบนี่เป็นสิ่งที่มีค่ามาก ก็พยายามที่จะทำให้ใจของเราสงบยิ่งขึ้นไป นี่ มีศีลธรรมไม่มีศีลธรรมก็คือใจของเราที่ไม่มีสติคุ้มครอง ใจของเราที่มีการปล่อยไปตามอารมณ์ไม่มีศีลธรรมเป็นอย่างนี้ แล้วทีนี้เดี๋ยวนี้เราเรานี่ใจของเรามีเป็นศีลเป็นธรรมกันแค่ไหนเพียงไร ก็ให้สังเกตดูความสำรวมใจของเราไม่ให้ปล่อยไปตามอารมณ์ นี่ได้ก็เรียกว่าใจของเรามีศีลมีธรรมประจำจิตประจำใจ ถ้าหากว่าเรามีการปล่อยจิตปล่อยใจของเราไปตามอารมณ์ เรียกว่าใจของเรายังไม่เป็นศีลเป็นธรรมขึ้นที่ใจ เราจะสมาทานศีล มันก็เป็นศีลแต่คำพูดลมออกจากปากเท่านั้นเองแต่จิตใจยังไม่เป็นศีลเพราะยังไม่มีสติเป็นธรรมเครื่องคุ้มครองสำรวมเอาไว้ ต้องการให้ใจของเราเป็นศีลพยายามทำสติทำให้ใจของเรามีสติใจของเรานี่ละจะทำในเมื่อเรามีความพยายามที่จะให้มีสติพยายามให้มีสติสติธรรมก็จะเกิดขึ้นจากใจของเราใจของเราก็จะเป็นใจที่มีสติมีธรรมะคือสติขึ้นมา ใจจะใจมีสติต้องมีใจต้องมีต้องอาศัยความพยายามมีความสำรวมมีมีความระมัดระวัง มีความสำรวมไว้ให้ดีใจของเราก็จะเป็นใจที่มีสติธรรมขึ้นมา สติธรรมจะต้องมีความพยายาม สติธรรมจึงจะเกิดจึงจะมีขึ้นในจิตในใจ ในเมื่อใจของเรามีสติธรรมขึ้นมาศีลของเราก็เริ่ม เริ่มปรากฏกฏตัวขึ้นที่ใจ ศีลเริ่มปรากฏขึ้นที่ใจใจของเราก็คือมีความสำรวมรอบคอบอยู่ในจิตในใจในลักษณะนี้ใจเป็นศีล ใจเป็นสมาธิใจมีสติคุ้มครองรอบคอบและแน่วแน่อยู่กับใจไม่สายแสออกไปภายนอกแน่วแน่อยู่กับใจแน่วแน่อยู่ กับที่นี่มีอารมณ์คือใจที่ใสที่สว่างนั่นเป็นเป้าหมายเป็นหลัก นี่ไม่สายแสออกไปกระโดดโลดเต้นออกไปข้างนอกอยู่กับที่อยู่กับใจในลักษณะนี้เรียกว่าใจปล่อยวาง คำว่าปล่อยวางปล่อยวางก็คือปล่อยวางเรื่องภายนอกนั่นเอง ที่ว่าปล่อยวางเรื่องก็คือไม่ใจของเราไม่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องภายนอกอย่างที่ใจของเราเป็นกัน ใจของเราเป็นสมาธิขึ้นมาเรื่องภายนอกไม่ปรากฏในจิตในใจมีแต่ใจดวงเดียวเท่านี้ใสเด่นชัด เป็นอารมณ์เป็นเครื่องอยู่ของใจ ในเมื่อใจของเราได้ใจที่ใสเด่นชัดเป็นเครื่องอยู่ของใจใจของเราจะอิ่มเอิบใจของเราจะใสใจของเราจะมีความสุขอิ่มเอิบเป็นอย่างยิ่ง จึงว่าใจเป็นธรรมชาติที่ มีความอัศจรรย์ กว่าทุกสิ่งทุกอย่างใจก็คือศีลธรรมนั่นเองมีค่ากว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลก ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใช้สอยอุปเวในไปในใช้สอยนี่ เอก็ได้รับความสุขเฉพาะทางร่างกายได้รับความสุขเฉพาะทางร่างกายเท่านั้น จะเสื้อผ้าทอผ้าผ่อนท่อนสบายที่อยู่ที่อาศัยยุกยาลาคีลานาเภสัชใดๆก็ช่างเพียงแต่ว่าได้บำบัดร่างกาย แต่ศีลธรรมนั้นบำบัดจิตใจ ร่างกายนี้จะบำบัดเข้าดีสักขนาดไหนเพียงไรก็ช่างร่างกายอันนี้เขาก็เสื่อมไปสิ้นไป จะบำบัดเขาดีขนาดไหนเพียงไรก็ช่างร่างกายอันนี้เขามีแต่เดินทางเข้าไปหาเป้าหมายคือความตายจุดหมายคือความตาย นี่จึงว่าใจวัตถุใดที่โลกเขาสมมติว่ามีค่าภายนอกบำบัดเยียวยาเฉพาะร่างกายที่เกิดมาตายเท่านั้น ส่วนจิตใจนั่นจะต้องอาศัยอาศัยศีลธรรมเป็นธรรมเครื่อง เป็นธรรมเครื่องอบรม จะต้องอาศัยศีลธรรมนี่ใจของเราจึงจะมีความร่มเย็นเป็นสุขได้ นี่ศีลธรรมจึงมีความสำคัญศีลธรรมจึงมีประโยชน์นั่นแก่มากกว่า วัตถุภายใดๆภายนอก ให้พากันมีความสนใจสร้างศีลธรรมให้เกิดให้มีเป็นสมบัติของเราเสีย เพราะในโลกอันนี้เราเกิดเราเกิดมาไม่มีโอกาสที่จะอยู่ได้นาน เท่าไหร่ลมหมดลมหายใจเมื่อไหร่เราก็ต้องจากไปจากโลกอันนี้ ในระหว่างที่ชีวิตของเรามีอยู่นี่ก็ให้รีบแสวงหาธรรมะเป็นที่พึ่งของใจ แสวงหาธรรมเป็นที่พึ่งของใจแสวงหาธรรมะให้เป็นสมบัติของใจของเราให้พอก็ ให้ให้พอให้อิ่ม ให้สมบูรณ์บริบูรณ์เสีย ถ้าหากว่าเราไม่เป็นผู้ที่แสวงหาธรรมะให้สมบูรณ์บริบูรณ์ในขณะที่เราจึงยังสามารถที่จะแสวงหาได้ เรานี่ในถ้าหากว่าเราตายไปแล้วนี่ เราจะเป็นผู้ที่ไม่ได้ศีลธรรมเป็นสมบัติของเราประจำจิตประจำใจ ใจของเราว่างจากศีลธรรมแล้วจะหาความร่มเย็นเป็นสุขมีความอบอุ่นมีความเบิกบานกล้าหาญไม่ไม่ได้ มีแต่ศีลธรรมเท่านั้นจะทำให้มีความเบิกบานอบอุ่น มีความสุขมีความเบิกบาน นี่ถึงว่าในเราจากโลกนี้ไปแล้วจิตใจของเราที่อบอุ่นร่มเย็นเป็นสุขนี้ก็ ไปกับเราตลอดกาล อันนี้จิตไม่ตายจากจิตใจของเรา จึงให้พากันแสวงหาให้เต็มสติกำลังความสามารถของเราทรัพย์ภายนอกต่างคนก็ต่างแสวงหา กันมาเป็นได้เป็นสมบัติของเรากันมากแล้ว คำว่าวิชาความรู้ก็สมเป็นสมบัติเราก็แสวงหากันเต็มเปี่ยม ได้สมบูรณ์บริบูรณ์พอที่จะเป็นครูเป็นอาจารย์ นี่ทีนี้ก็ให้แสวงหาธรรมเป็นให้เป็นสมบัติของใจเพื่อเป็นครูเป็นอาจารย์แก่ใจของเรา ใจของเรานี่ถ้าหากว่าในใจของเราไม่มีธรรมเป็นเครื่องอบรมแล้วใจของเราก็เป็นใจที่ขาดครูขาดอาจารย์ ใจมีแต่ธรรมะเท่านั้นที่จะเป็นครูเป็นอาจารย์แก่ใจของเราได้ จึงให้พากันแสวงหาธรรม มาเป็นครูเป็นอาจารย์ของเราธรรมะนั่นแหละจะอบรมจิตใจของเราให้ร่มเย็นเป็นสุขได้ ต่อไปนี้ให้พากันตั้งใจสมาธินั่งสมาธิกันเป็นลำดับต่อไป นั่งสมาธิกันเป็นลำดับต่อไปใครสะดวกสบายในการจะนั่งโดยวิธีใดก็ให้นั่งใน ในใน อิริยาบถที่สะดวกสบายนั่น ไม่ต้องไปแสวงหาที่ไหน นั่งสมาธิทำให้ใจเป็นสมาธิสมาธิเราไม่ต้องไปแสวงหาที่ไหนดอกถ้าหากว่ายังมีการไปแสวงหาสมาธิอยู่จิตไม่มีโอกาสที่จะเป็นสมาธิได้ ปล่อย วางความแสวงหาทั้งหมด ละความแสวงหาทั้งหมดในเมื่อมี ใจของเราละความแสวงหาได้ทั้งหมดเมื่อไรใจของเรานั่นจะเป็นองค์สมาธิขึ้นใจที่ละความแสวงหาได้ใจของเรามีอะไรเดี๋ยวนี้ละสิ่งที่มีอยู่ใจของเรามีอารมณ์อะไรละอารมณ์อันนั้นเสียใจของเราคิดอะไรเลิกคิดอันนั้นเสียเรียกว่าละความคิดละอารมณ์ ในเมื่อเราละหมดเราเลิกหมดนี่ไม่คิดอะไรสักอย่างแล้วก็ดูใจที่ไม่คิดนั่นมันเป็นอย่างไรนั่นเป็นอย่างไร ในเมื่อเห็นใจที่ไม่คิดแล้วก็เอาสติตั้งอยู่จุดเดียวคือจุดที่ใจของเราไม่คิดนั่น นี่ตั้งอยู่ได้นานเท่าไหร่ยิ่งเรียกว่าเป็นสมาธิได้นานเท่านั้น ตั้งได้น้อยก็เรียกว่าเป็นสมาธิน้อยตั้งได้นานก็เรียกว่าเป็นสมาธินาน ตั้งอยู่หลายๆวันก็เรียกว่าสมาธิของเราติดต่อกันเป็นองค์สมาธิได้หลายๆวันทีเดียว ไม่ต้องไปแสวงหา ธรรมะของพระพุทธเจ้าสอนให้ละความแสวงหาให้ละความหาทั้งหมด ในเมื่อละความหาได้เมื่อไหร่เห็นธรรมเมื่อนั้นเห็นใจของเราเนี่ยเรียกว่าเห็นธรรม เห็นธรรมภายนอกเห็นธรรมเป็นรูปเป็นร่างเห็นธรรมไม่ เป็นลักษณะอาการอันนั้นยังเป็น เป็นเปลือกของธรรมหรือเป็นกริยาเป็นอาการของธรรม ที่แก่นของธรรมแท้คือใจของเรานี่เอง พระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมอันบริสุทธิ์ก็คือตรัสรู้ใจที่บริสุทธิ์ พระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมตรัสรู้ธรรมก็ตรัสรู้เห็นชัดใจที่บริสุทธิ์ของพระพุทธเจ้านั่นเอง จึงว่าธรรมไม่ใช่สิ่งอื่นธรรมสะอาดธรรมบริสุทธิ์แค่ไหนเพียงไรเป็นนั่นก็เป็นเรื่องของใจสะอาดใจบริสุทธิ์แต่แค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 ่นั้นเพียงนั้น จึงว่าไม่ต้องหาอย่าไปอยากได้ความอยากทั้งหลายอันนั้นละมันปิดธรรม ปิด ไม่ให้ใจของเราเป็นสมาธิธรรมได้ เสียงอะไรจะเป็นเสียงไอเสียงอะไรเสียงอันนั้นไม่เป็นภัยไม่เป็นอันตรายไม่ต้องไปสนไม่ต้องไปติไปชม เพราะเสียงเขา เป็นธรรมชาติเขาเป็นเสียงไอเขาไม่เป็นเสียงอะไรเขาเป็นเสียงขึ้นมาอย่าจากนั้นเขาก็สลายไป จึงให้ปล่อยวางให้หมด ไม่ให้มีอะไรใจของเราปล่อยวางหมดไม่มีอะไรแล้ว อะไรยังมีอยู่นั่นละคือใจนั่นละคือธรรม ให้รักษาใจให้รักษาธรรมเอาไว้ สำรวมใจสำรวมธรรม ให้ใจของเรา มีความแน่วแน่มั่นคง ไม่กระโดดโลดเต้นอย่างที่เคยเป็น การปฏิบัติธรรมคือการรักษาใจของเรา ให้อยู่ในขอบเขตของสติ ใจของเรามีความคิดอะไรละความคิดนั่นเสีย ละก็โดยวิธีที่ ตั้งสติไว้ ละก็โดยวิธี ทำสติให้ยิ่งขึ้นไป ทำความรู้สึกตัวให้ยิ่งขึ้นไป ในเมื่อเราทำความรู้สึกตัวให้ยิ่งขึ้นไป ยิ่งขึ้น อารมณ์ที่มีอยู่ใน มาเกี่ยวข้องกับใจใจของเราที่ไปเกี่ยวข้องกับอารมณ์ มันก็น้อยลงไปน้อยลงไปน้อยลงไป อารมณ์ทั้งหลายไม่ได้มาเกี่ยวข้องกับใจ มีแต่ใจเท่านั้นไปเกี่ยวข้องกับอารมณ์ไปเกี่ยวข้องกับอารมณ์ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องราวอะไรต่อมีอะไรเรื่องใดเรื่องเสีย ทีนี้ ให้ใจของเรานี่หยุดจากการเกี่ยวข้องนั้น หยุดโดยวิธีมีสติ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  ตั้งสติอยู่เรื่อยๆตั้งสติให้ติดต่ออย่าตั้งแล้วเลย ไม่ตั้งอีกตั้งให้ติดต่ออยู่เสมอตั้งไม่ให้ขาดสติตั้งไม่ให้ให้ไม่ให้สติขาด อารมณ์มันเกิดเนี่ยสติเรามีอารมณ์ที่เกิดก็ดับไป เรื่องราวอะไรมันโผล่ขึ้นมาเรามีสติเรื่องราวที่โผล่ขึ้นมาก็ดับไป ในเมื่อมีสติยึดสติเป็นหลัก ใจของเราจะไม่เลื่อนลอยไปตามอารมณ์ที่เกิดขึ้นมาไอ้ปรากฏขึ้นนั้น หากว่าสติของเราอ่อนสติของเราไม่มีอะไรเกิดขึ้นโผล่ขึ้นมาเราก็ไปตามสิ่งที่เกิดสิ่งที่โผล่มานั่น สติของเรามีสติของเรามีอะไรเกิดขึ้นมาเราไม่เรามีสติดีอยู่อะไรเกิดขึ้นมาเรามีสติดีอยู่สิ่งที่เกิดขึ้นมาเขาก็ดับไป นี่เพราะเรามีสติเป็นหลักนี่ จึงให้พากันมีสติเอาเอให้ให้นี่ ให้พีพากันมีสติรักษาสติ ไว้ให้ดี ศีลก็คือสติตัวนี้แหละเป็นธรรมศีลศีลก็คือสตินี่แหละเป็นเป็นศีล สมาธิก็คือสตินี่แหละเป็นสมาธิ แม้แม้แต่ปัญญาก็เหมือนกันก็สตินี่แหละจะเป็นปัญญาขึ้นมา จิตของเราดวงเดียวนี่แหละ ในเมื่อมีสติ อ่อนจิตของเราเป็นศีลสติของเราแก่กล้าขึ้นเป็นสมาธิจิตของเราแก่ติดสติจิตของเรามีสติแก่แก่กล้าขึ้นไปเรียกว่าปัญญา ไม่ต้องไปหาที่ไหนปล่อยวางความวุ่นวายปล่อยวางละความอยากแล้วใจของเราเป็นศีลเป็นธรรมขึ้นที่ที่ใจใจของเราเนี่ยจะเป็นศีลเป็นธรรมขึ้นมาเราไม่ต้องไปปรารถนาที่ไหน พระพุทธเจ้านี่ ตรัสรู้ธรรมพระพุทธเจ้าก็ตรัสรู้ใจ พระพุทธเจ้าได้ธรรมเป็นสมบัติพระพุทธเจ้าก็ได้ใจอันเป็นไออันบริสุทธิ์มาเองของพระพุทธเจ้านั่นละมาเป็นสมบัติของพระพุทธเจ้า พระอรหันตสาวกท่านก็ได้ใจอันบริสุทธิ์นั่นละเรียกว่าได้ท่านท่านได้ธรรมอันบริสุทธิ์มาเป็นสมบัติของท่าน เราเราก็เหมือนกันในเมื่อพากันได้ใจของเราเป็นสมบัติของเรา เราได้ใจของเราแล้วเรียกว่าเราจะเราได้ธรรมเป็นสมบัติของเรา ธรรมะก็คือใจใจก็คือธรรมะ ต้องการให้ธรรมใน มะ สมบูรณ์อยู่ที่ใจก็ทำใจของเราให้เป็นธรรมขึ้นมาเท่านั้นเอง อย่าไปหมายว่าธรรมอยู่ภายนอก พากันทำความสงบลงไปปล่อยวางละปล่อยวางลงไปอะไรที่เราเกี่ยวข้องเราเกี่ยวข้องเกี่ยวข้องมามากแล้ว มันน่าจะเบื่อน่าจะอิ่มกันสักที ธรรมะเรายังเกี่ยวข้องน้อยธรรมะเรายังเกี่ยวข้องไม่มาก เราจึงหิวธรรมะกันเดี๋ยวนี้ ทำไมจึงหิวเล่า ก็เพราะใจของเรายังไม่เจอธรรมะถ้าใจของเราเจอธรรมะเมื่อไหร่อิ่มเมื่อนั้นอิ่มธรรมเมื่อนั้น ใจของเราเจอธรรมะเจอที่ไหนเล่าก็คือเจอใจนี่เอง ให้พากันทราบ ความจริงเป็นอย่างนี้แล้วจะได้ไม่ไปตะคบโน่นตะคบอะไรต่ออะไรมาเป็นธรรม ตะคบอย่างที่เขาว่าเป็นธรรมอันนั้นอันนั้นอันนั้นมันเป็นเรื่อง มันเป็นเรื่องคนหลงธรรม โอปนยิโกน้อมมาดูธรรมก็น้อมมาดูใจ โอปนยิโกน้อมเข้ามาเห็นธรรมก็คือเห็นใจไม่ใช่เห็นสิ่งอื่น แม้แต่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมก็ตรัสรู้ใจ ใจที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นั้นเป็นใจที่สะอาดบริสุทธิ์ พระอรหันตสาวกก็เหมือนกัน ได้สำเร็จธรรมได้สำเร็จมรรคผลก็มารู้เห็นชัดจิตใจที่สะอาดบริสุทธิ์นั่นเอง ไม่ได้รู้รู้เห็นสิ่งอื่นดอก อากาศอากาศก็ดี ลมก็เย็น อะไรก็สงบหมด แผ่นดินก็สงบต้นไม้ก็สงบ ดินฟ้าอากาศก็สงบเข้าไม่ได้วุ่นวาย